สวัสดีครับ มาพบกับพยากรณ์อากาศบริเวณภาคเหนือ ประจำวันอาทิตย์ที่ 8 กันยายน 2567 กันนะครับ เรามาดูรายงานสภาพอากาศที่ผ่านมากันก่อนนะครับ แต่ว่านี่ภาคเหนือมีฝนตกเล็กน้อยในบางแห่ง โดยรายงานปริมาณฝนสูงสุดวัดได้ 4.9 มิลลิเมตร ที่กลุ่มงานอากาศเกษตรดอยมูเซอร์อำเภอเมืองจังหวัดตากครับ ประกาศศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือ ฉบับที่ 5 เรื่อง ฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณภาคเหนือ เมื่อเวลาตี 4ของวันนี้ พายุโซนร้อนกำลังแรงยางิ บริเวณด้านตะวันตกของเมืองฮานอย ประเทศเวียดนาม หรือตีละติจูด 20.7 องศาเหนือ ลองติจูด 105.3 องศาตะวันออก มีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางประมาณ 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ พายุนี้กำลังเคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันตก ค่อนไปทางใต้เล็กน้อย โดยความเร็ว 10 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าจะอ่อนกำลังลงเป็นพายุดีเฟคชัน และหย่อมความกดอากาศกำลังแรงตามลำดับครับ ลักษณะจะอี้ยังคงทำให้ภาคเหนือมีฝนตกหนักถึงหนักมาก ก็มีลมกระโชกแรงในบางแห่งครับ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก และฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่าน และพื้นที่ลุ่มไว้ตัวนะครับ เรามาดูสภาพอากาศทั่วไปของวันนี้กันนะครับ มรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังค่อนข้างแรง พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทย แล้วก็อ่าวไทย ลักษณะจะอี้ทำให้ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนอง โดยมีฝนตกหนักในบางแห่งครับ เรามาดูการคาดหมายลักษณะอากาศ24 ชั่วโมงตั้งหน้ากันนะครับ ภาคเหนือตอนบนมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ ก็มีฝนตกหนักถึงหนักมาก และมีลมกระโชกแรงในบางแห่ง บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา น่าน และก็แพร่ครับ อุณหภูมิต่ำสุด 24-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 30-34 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ภาคเหนือตอนล่างมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ ก็มีฝนตกหนักในบางแห่ง บริเวณจังหวัดตาก กำแพงเพชร อุตรดิตถ์ พิษณุโลก และก็เพชรบูรณ์ครับ อุณหภูมิต่ำสุด 25-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-34 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ สุดท้ายนี้ในช่วงวันที่ 8 ถึง 9 กันยายนนี้ ภาคเหนือจะมีฝนตกหนักถึงหนักมาก และมีลมกระโชกแรงในบางแห่ง ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเตรียมการป้องกัน และระวังอันตรายจากฝนตกหนัก และฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลากไว้ตัวนะครับ หากมีข้อสงสัยเกี่ยวกับสภาพอากาศ สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 053-277919 หรือติดตามข่าวสารทางเว็บไซต์ Facebook และก็ TikTok ของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือได้นะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน